สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอ้นปลั๊กคัลเลอร์การ์ดนะคะ วันนี้แน่นอนว่าพี่อ้นมาเนี่ยจะต้องมี basic ดีๆ มาให้เราไปฝึกฝนกันอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้พี่อ้นจะมาสอน basic ที่มีชื่อว่า Angle Basic Angle เป็น basic ที่พูดถึงเรื่องขององศา Colorguard นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ องศา Colorguard เนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ ห้า องศาด้วยกันนะคะ ซึ่งคือด้านบนนะคะ ด้านบนต่อไป สี่สิบห้า องศา นะคะ องศาที่สอง องศาที่สามคือขนานพื้น องศาที่สี่ สี่สิบห้า องศาล่าง และองศาที่ห้า ชี้ลงล่างเลยนะคะ ซึ่งในแต่ละองศาเนี่ยจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป อันแรกเลยองศาแรกด้านบนเราจะเรียกว่า up องศาที่สองเรียกว่า angle องศาที่สามเรียกว่า flat องศาที่สี่เรียกว่า hip และองศาสุดท้ายด้านล่างเรียกว่า down ซึ่ง Basic Angle นั้นจะเป็นสิ่งที่เราเช็คในเรื่องขององศาธงนะคะ ถ้า basic นี้เราเป๊ะ องศาเราเป๊ะ ไม่ว่าเราจะเล่นท่าอะไร ธงเราจะเล่นเท่ากันอย่างแน่นอน อันดับแรกเลยในการทำ basic นี้นะคะ ให้เรายืนขาแยกนะคะ มือซ้ายจับจุก มือขวาจับ sleeve ตรงนี้นะคะ แขนตึงตัวตรงนะคะ เช็คหัวไหล่ขนานพื้นนะคะ องศาแรกนะคะ องศาแรกเวลาเช็ค up ใช่ไหม เวลาเรา set up นะคะ set up อันนี้เรียกว่า set up นะคะ ให้มือซ้ายนะคะ ตรงกับสะดือนะคะธงผ่านกลางจมูกของเราไปเบี้ยวไปเบี้ยวมานะคะ ผ่านกลางจมูกและดูด้านข้างดีๆนะคะธงเราจะไม่เอียงไปด้านหน้า หรือเอนไปด้านหลัง ให้เอามือซ้ายเนี่ยติดกับสะดือไปเลยนะคะ เพื่อให้ธงเนี่ยตรงจริงๆนะคะ ต่อไปองศาที่สองเรียกว่า angle angle คือองศาที่ธงเราจะหักไปสี่สิบห้าองศาด้วยกัน วิธีการเช็คนะคะ ให้ดูระยะห่างของมือทั้งสองข้างนะคะ จุดนี้ให้อยู่ตรงกึ่งกลางหน้าอกนะคะ กึ่งกลางหน้าอกของเรานะคะ เวลายืนนะคะ ให้เรากางข้อศอกออกด้วยเพื่อความแข็งแรงเราจะไม่ยืนอย่างนี้นะคะ มันดูไม่แข็งแรงเลยนะคะ ให้เรากางข้อศอกออกนะคะ วิธีการเช็คว่าธงนั้นสี่สิบห้าองศาหรือไม่ ให้เราเช็คตรงนี้ค่ะ เห็นไหมว่าลักษณะของศีรษะของเรากับหัวไหล่ของเราเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนลักษณะเป็นมุมฉากนะคะ เป็นมุมฉาก วิธีการเช็คก็คือให้ด้ามธงเราเนี่ยนะคะ ผ่านสี่สิบห้าองศาจากมุมฉากนี้นะคะ มุมฉากนี้ นะฮะ แล้วธงเราจะสี่สิบห้าองศาโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้องศาที่สอง และต่อไปองศาที่สาม องศานี้ชื่อว่า flat นะคะ flat วิธีการยืน flat ง่ายมากเลย ธงต้องขนานพื้น ระยะห่างของมือสองข้างเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางหน้าอกตรงนี้เลย ลักษณะข้อศอกไม่เหี่ยวนะฮะ กางข้อศอกออกยืนตัวตรงนะฮะ องศาที่สี่ องศานี้มีชื่อว่า hip องศานี้นะคะวิธีการเช็คง่ายมากๆเลยธงจะต้องชี้ลงไปที่พื้นนะชี้ลงพื้นนะให้ข้อมือของเรานะคะอยู่ติดกับตรงนี้เลยสะโพกตรงนี้นะคะให้ข้อมือติดอยู่กับสะโพกนะคะธงจะไม่เหี่ยวออกแบบนี้นะจะไม่เหี่ยวออกแบบนี้และจะไม่ขึ้นมาแบบนี้ธงจะต้องเฉียงออกสี่ห้าองศาชี้ลงพื้นดินและองศาสุดท้ายนั่นคือ down องศานี้ง่ายมากๆเลยให้เอามือขวาให้เอาข้อมือขวาเนี่ยติดตรงสะดือนะฮะชี้ลงที่พื้นดินนะฮะธงตรงผ่านกลางจมูกเหมือนกับ up เลยทีนี้เมื่อเรารู้ห้าองศาเสร็จแล้วเรามาดู basic ดีกว่าว่าวิธีการทำ basic angle เนี่ยทำอย่างไรทีนี้เมื่อเรารู้องศาทั้งหมดห้าองศาแล้วนั้นเรามาทำ basic ต่อเนื่องกันดีกว่า โดยวิธีการทำ basic นี้จะเริ่มที่ทำจากสี่จังหวะเหลือสองจังหวะแล้วเหลือหนึ่งจังหวะโดยที่ทุกจังหวะที่หนึ่งเราจะต้องพูดชื่อขององศาด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด up สอง สาม สี่ angle สอง สาม สี่ flat สอง สาม สี่ hip สอง สาม สี่ down สอง สาม สี่ hip สอง สาม สี่ flat สอง สาม สี่ angle สอง สาม สี่ up สอง angle สอง flat สอง hip สอง down สอง hip สอง flat สอง angle สอง up angle flat hip down hip flat angle up angle flat hip down hip flat angle up หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด up สอง สาม สี่ angle สอง สาม สี่ flat สอง สาม สี่ hip สอง สาม สี่ down สอง สาม สี่ hip สอง สาม สี่ flat สอง สาม สี่ angle สอง สาม สี่ up สอง angle สอง flat สอง hip สอง down สอง hip สอง flat สอง angle สอง up angle flat hip down hip flat angle up angle flat hip down hip flat angle up อ่ะที่จบไปแล้วนั้นเป็น basic angle ทั้งขวาและก็ซ้าย เราจำเป็นที่จะต้องเล่นให้ทั้งสองข้างครับเพื่อฝึกฝนในเรื่องขององศาให้แม่นยำทีนี้มีน้องหลายคนชอบมาถามเพื่อนว่าพี่อ้นค่ะเวลาหนูเล่นเนี่ยทำไมธงหนูชอบพันวิธีการแก้ไขง่ายๆเลยเวลาเราเล่นธงนะคะสังเกตได้ว่าเราจะมีหัวธงใช่ไหมที่เป็นอยู่ด้านบนสุดแล้วก็ผ้าธงถ้าเราไม่อยากให้ผ้าธงนั้นพันวิธีการก็คือเราจะต้องเอาหัวธงเนี่ยหลบหางธงให้ได้ยกตัวอย่างเช่นเวลาพี่อ้นทำ basic angle เวลาเราลงมาองศาที่เป็น down ใช่ไหมเห็นไหมว่าหางธงเนี่ยมันตามหัวธงอยู่ถ้าเราตีขึ้นไปตรงๆนี้ปึ้มเป็นไง พันสิถูกไหมฉะนั้นแล้วเวลาเล่นนะฮะควรที่จะต้องเอาหัวธงเนี่ยหลบหางธงธงจะได้ไม่พันกันนะฮะเอาหัวธงหลบหางธงนะฮะตวัดออกนิดนึงปุ๊บ และธงเราจะไม่พันอ่ะเป็นยังไงบ้าง basic angle basic นี้ก็บอกเลยว่าเป็น basic ที่สำคัญมากๆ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 ถ้าเราอยากเล่นธงให้พร้อมเพรียงกัน basic นี้ต้องซ้อมให้เป๊ะ องศาต้องเท่า ถ้า basic นี้แน่นแล้วเป๊ะเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะ basic ไหนๆ เราจะเล่นธงพร้อมกันได้อย่างแน่นอน อย่าลืมไปซ้อม basic angle นี้กันให้คล่องๆกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยพี่อ้นจะมาสอน basic อะไร อย่าลืมกดติดตามพี่อ้นเอาไว้ แล้วก็กดไลค์ให้พี่อ้นหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ยังไงเจอคลิปหน้า บ๊ายบาย